สวัสดีค่ะ นี่นะคะเราจะพามารีวิวโรงแรมค่ะ โรงแรม FuramaXclusive Asoke นะคะ
เป็นโรงแรมที่ทำเลดีมากนะคะ อยู่ใกล้สี่แยกอโศกแค่ สี่ร้อย เมตรค่ะ ห้องเขาเป็นธีมพิเศษแบบนี้ค่ะ มีอย่างละห้องนะคะ
อ่า ห้องยูนิคอร์นนะคะเข้ามาก็จะ
ห้องเราวันนี้เป็น Unicorn room ค่ะ
เจอชุด น้ำชานะคะสำหรับ afternoon tea นะคะ ถ้าจะดื่มนะคะ แล้วก็ที่ผนังนะคะจะมียูนิคอร์น paint ไว้อย่างนี้น่ารักน่ารักนะคะ ก็ธีมห้องก็จะเป็นออกสีฟ้านะคะ ที่เตียงก็จะมีตุ๊กตายูนิคอร์นนะคะโคมไฟสีฟ้าเข้าธีมนะคะ น่ารักน่ารักแอบตรงนี้ก็จะเป็นของตกแต่งที่เป็นยูนิคอร์นนะคะ แล้วก็จะมี ตรงนี้นะคะ หน้ากระจกก็จะหวานแหววมากเลย ลูกสาวเข้ามาก็กรีดกราดแน่เป็นอย่างนี้นะอ่าหันมาทางนี้นะคะ ก็จะเห็นห้องเต็มๆนะคะ เป็นห้องธีมยูนิคอร์นน่ารักอย่างนี้นะคะ เข้ามาเด็กๆก็จะวีดไว้เลยแหละ อ่าห้องน้ำนะคะ ก็มีทั้งห้องสุขาอ่างอาบน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำอยู่ในที่เดียวกันเป็นกระจกเดียวกันเลยอย่างนี้นะคะแม่เข้าใจทำ
ไปดูที่ชั้น สิบสอง กันบ้างนะคะ มีสระว่ายน้ำขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ชมวิวดาดฟ้าได้ แล้วก็จะมีห้องออกกำลังกายด้วยค่ะ กลับมาที่ชั้นหนึ่งนะคะ มาดูห้องอาหาร เอ็ม สาม Restaurant นะคะ มีอาหารไว้คอยบริการและ room service นะคะ เราก็มารับประทานอาหารมื้อเย็นกันที่นี่ด้วยนะคะ สะดวกมากไม่ต้องออกไปไหนค่ะ รสชาติดีราคาไม่แรงค่ะ
อ่านี่เป็นผัดไทยอ่ายำทะเลนะคะ อ่าอันนี้เป็นปีกไก่ทอดสมุนไพรหรือว่า
เช้าแล้วนะคะ ก็มาดูบุฟเฟ่อาหารเช้าคุณภาพดีกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถือเป็นโรงแรมใจกลางกรุงเทพที่แนะนำอีกแห่งหนึ่งนะคะ คุณภาพมาตรฐานการบริการห้องพักดีนะคะ ทำเลดีนะคะ ใจกลางเมืองเดินทางสะดวกค่ะ ก็อย่าลืมมาพักกันนะคะ โดยเฉพาะห้องธีมสวยๆอย่างห้องยูนิคอร์นฟลามิงโกและเลดี้ค่ะ